นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอาหารในท้องถิ่นของเรา ก่อนอื่นครูขอยกตัวอย่าง ให้นักเรียนยกตัวอย่างอาหารในท้องถิ่นของเรามาคนละหนึ่งอย่าง ไหนใครตอบได้อาหารในท้องถิ่นของเรายกมือ อะไรคะ
โตเกียวค่ะ ไก่ KFC ค่ะ พิซซ่าค่ะ
ซูชิค่ะ
ผัดสลามครับ
อาหารที่นักเรียนยกตัวอย่างมาเมื่อกี้นะคะ มันไม่ใช่อาหารในท้องถิ่นของเรานะคะ มันเป็นอาหารของต่างประเทศ ถ้าเป็นอาหารในท้องถิ่นของเราก็คือจะได้วัตถุดิบจากในท้องถิ่นของเราอย่างเช่นส้มตำอย่างนี้ ก็ใช้จากมะละกอใช่ไหมคะค่ะจะขอนัดหมายนะคะ สัปดาห์หน้า เราจะมาทำอาหารกัน ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเตรียมวัสดุแล้วก็อุปกรณ์ในการทำอาหารมาให้ครบโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ถ้างั้นวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ
เฮาสิเฮ็ดหยังกินกันดี ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน แต่คุณครูเพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดเมนูอีสานบ้านเฮาเด้ เอาจังซี่เฮากลับบ้านไปคิดคนละหนึ่งเมนูโอเคบ่โอเค โอเค
อังเปาโตคืดออกไปว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังกินกันอยู่โรงเรียนดี เฮาสิพากินมัดเทแต่เฮาอยากกินผัดปลาสลาม
ว้าย ผู้เจ้าพากันเฮ็ดหยังล่ะบักหลา
อ้าวพ่อใหญ่สิไปทางไหนล่ะ
ว้ายพ่อใหญ่ว่าสิไปหาดักหนูนี่แหล้วสิไปนำพ่อใหญ่บ่
อ๋อเฮาฮู้แล้วว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูอิหยังดี เมนูหยังล่ะ ผัดเผ็ดหนู
ไปนำพ่อใหญ่บ่ล่ะ
ไปอยู่พ่อใหญ่
มาสิบอกว่าเฮ็ดจังไดแหน่ อุปกรณ์เฮาก็สิมีกับ สำหรับดักหนู ตัวนี้เป็นบ่วง เฮ็ดบ่วงใหญ่หนูใหญ่เฮาก็เฮ็ดวงใหญ่หนูน้อยเฮ็ดวงน้อย
เฮาสิพาไปเอาไก่เพื่อนพ่อใหญ่สิเด้อแม่นเพื่อนแล้วไก่หลายหลาย
เอาบ่แล้วผู้ใดสิเป็นคนจับล่ะ
สู้ไง มีคนอยู่เฮือนบ่จ้า มีอยู่จ้า พวกเอ้ยมีหยังล่ะจ้ามีหยังให้ซอยบ่
เอ่ยว่าเอ่ยสิมาขอไก่พ่อใหญ่สิทธิ์แน่
โตพาเอื้อยไปจับไก่แน่ได้เลยไก่หลายๆเดี๋ยวพาไปจับมามามา ตามข่อยมาตามข่อยมาเอายังให้หยังตามข่อยมาเร็ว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 
ไหนวันนี้ได้วัตถุดิบอะไรมาบ้างคะ
นี่ไง เราจะทำต้มไก่ และนี่คือเมนูเด็ดของเราปิ้งไก่
แล้วนักเรียนกลุ่มนี้ได้วัตถุดิบอะไรมาบ้างคะ
พวกผมไปหาหนูมากครับ พวกเราจะทำผัดเผ็ดหนู
การทำอาหารในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน
สนุกมากค่ะ
แล้วแม่โคเราเป็นยังไงบ้างคะ
ผมเป็นคนผัดเผ็ด
วันนี้ครูดีใจมากเลยนะคะ ที่นักเรียนทุกคนสามารถนำวัตถุดิบในท้องถิ่นของเรามาประกอบเป็นอาหารได้ วันนี้พวกเราหิวกันหรือยังคะ
หิวแล้วค่ะ
ลงมือทานได้ค่ะ
แป๊บนึง